สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ กับเราสองคนเหมือนเดิมวันนี้พามาดูเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่มีของเซลล์หรือว่ามีสินค้าน่าสนใจเราไม่มาแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเจอกันที่ไหนคะแอด
นี่เลยค่ะ anello Shop ค่ะ กันที่ชั้น 2 ค่ะหน้าลิฟต์แก้วนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
ค่ะ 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 แล้ววันนี้นะคะบอกเลยนะคะ มาพร้อมกับเราสองคนวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ anello ค่ะเขาจัดโปรโมชั่น End of Season Sale ค่ะ สินค้าลดตั้งแต่
ค่ะ
30-70%เลยค่ะ และที่พิเศษสุดค่ะแอดคือสินค้าที่มีโซน 50-60%เนี่ยเขาจะ
ค่ะ
on top อีก 100 บาทค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัว on top เนี่ย โปรตั้งแต่วันนี้ถึง 8 กรกฎาคมเลยค่ะ
ค่ะ ก็ยาวๆกันไปเลยนะคะเดี๋ยวถ้าใคร่นะคะ
ใช
นึกไม่ออกเราสองคนจะพาเข้าไปดูข้างในกันเลย แต่ว่าขอย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับมาตรการเนาะของศูนย์การค้าเราใส่แมสด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่
เช็คอินแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ รวมถึง
ใช่ค่ะ
ร้านเขามีจำกัดจำนวนลูกค้าด้วยนะคะ เข้าไม่เกิน
ใช่ค่ะ
10 คนก็รบกวนนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยดีกว่า
ค่ะ
มาข้างหน้าก็เจอเลยค่ะ ป้าย 70%
สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ นี่ข้างหน้าแบบนี้ที่ตากล้องกำลังจะพาไป
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นสินค้าที่แบบดูวันนี้มาให้ครบหลายสีเป็นคอลเลกชันสนูปี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Peanut X anello ค่ะมี
ค่ะ
2 ไซส์ค่ะแอด
ค่ะ
เป็นไซส์ไซส์ small กับไซส์มินิใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูไซส์
ค่ะ
small ก่อนตัวนี้
small นะคะ
ราคาเต็มเท่าไหร่คะแอด
ตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวนะ
ราคาเต็มขออนุญาตนิดนึงค่ะอ่ะระหว่างแอดหา
ได้ไหมคะ
ระหว่างแอดหานะคะ
3,390 บาทค่ะ
ค่ะลด 70% นะคะอ่ะ
เหลือ 1,017 บาทค่ะแอด
รุ่นที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ 1,017 บาทใช่ไหมคะแอดอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะแอด
ใครนะคะที่ดูสินค้าแล้วเราข้ามไปหรือว่าไม่ได้พูดนะคะ ก็สามารถแคปมาถามพวกเราหรือว่าตัว่ที่เราพูดไปแล้วสนใจนะคะ
ใช
ฟังไม่ทันหรืออะไรก็ตามนะคะ แอดมาถามพวกเราได้ที่ LINE แอดของเรานะคะที่ Central_Airport หรือสแกนที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวแอดเปรียบเทียบก่อนนะ อันนี้ไซส์ small นะคะ อันนี้ไซส์มินิ
ค่ะ
ตัวไซส์เมื่อกี้ไซส์ small เหลือประมาณ1,000นะคะ ส่วนไซส์มินินะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ราคาเต็มอยู่ที่ แอดหาราคาเต็มไม่เจอเอาราคาลดเลยละกัน เหลือ 957 บาทค่ะ
ที่คุณถืออยู่นั้นเหลือ
นี่
950 บาท
57 บาท
อ่ะ 57
ใช่ ไม่ถึงพันแอด
ใช่ ช่วงนี้นะคะก็กำลังทยอยเริ่มเปิดเทอมกันแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช
ใคร่ที่สนใจนะคะก็มาดูที่ร้านก่อนก็ได้ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มีแค่นี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่มีแบบนี้อย่างเดียวสุภาพบุรุษก็มีให้เลือกอีก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซ้ายหรือขวาก่อนดีคะแอด
ซ้ายเลยค่ะ
โอเคค่ะ ได้เลย เรามาดูตรงโซนหนังกันบ้างละกัน
ค่ะ
ตรงนี้ลด 50% เดี๋ยวเราดูตรงโซนนี้ก่อนละกัน
ค่ะเดี๋ยวให้ตากล้องค่อยๆไล่ลงมานะคะ
ได้เลยได้เลย แอดอยากได้สีไหนเอาสัก2ใบ
เมื่อกี้ไปเหลืองดำชมพูไปแล้วงั้นก็ขอดูสีเทานี่แล้วกันไหมคะ
ค่ะ ใบนี้นะคะ
ก็จะเป็นหนังแบบออกด้านๆแมทๆหน่อยเนาะ
ยกมาเหมือนจะมี2ไซส์ด้วยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดยกให้
อ่ะ ไหวไหมคะแอด
ได้
คุณจะแบบถือเดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำร้านเขาไหม นี่มี2ไซส์เดี๋ยวเราดูไซส์เล็กนี่ก่อนแล้วกันเนาะหรือจะไซส์ใหญ่ดี
ดูไซส์ใหญ่เลยก็ได้ค่ะไซส์เล็กมานี่ค่ะเดี๋ยวถือให้ก็ได้ค่ะแอด
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวแอดหาราคาไซส์ใหญ่แป๊บนึงเอาเป็นราคาลดเลยละกันไซส์ใหญ่ลด
ค่ะ
50% เหลือเท่าไหร่คะตัวนี้เหลือ 1,395 บาทค่ะ
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่มากนี่
ดูในกล้องอาจจะแบบไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนแต่อันเนี้ยใหญ่
เทียบกับหุ่นแล้วกันนี่เทียบกับหุ่นเลย
อ่ะ หรือว่า เป็นไซส์เดียวกับหุ่นไหมใช่ไซส์เดียวกับหุ่นไหมคะอ่ะจะได้ให้ตากล้องเขาถ่ายที่หุ่นไปเลย
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ไซส์เดียวกับหุ่น ตรงที่หุ่นก็ลด 50% ใช่ไหมคะตัวนี้ก็ลด 50% เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
on top 100 ด้วยอันนี้ด้วยใช่ไหมคะรุ่นนี้รุ่นที่เป็นหนัง
ก็คือราคาเต็มลดไป 50%แล้วก็ on top อีก100บาท
ใช่ ก็คือจริงๆมัน 1,395 on top อีก100นึงก็เหลือ
1,000 โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
1,295 บาท ใช่แล้วซื้อกี่บาทก็ได้ค่ะรุ่นนี้
อืม
on top 100 บาทจ้ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นหนังนะคะ
โอเค ค่ะ
สำหรับใครที่มีแผนจะเดินทางนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ก็เริ่มทยอยเปิด่เนาะ
ใช ใช
ก็ซื้อ่รุ่นนี้นะคะ ใส่เสื้อผ้าอะไรก็สบายมาก เพราะว่า
ใช่
ในกล้องอ่ะอาจจะไม่ได้เห็นว่าใหญ่มากแต่ใบจริง ๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ใหญ่แล้วเขามีให้เลือก2ไซส์อ่ะสำหรับถือ
แอดขอใส่ข้างล่างบ้าง
น่ารักน่ารักนะคะ
เอาสีอะไรดีคะแอด
สีนั้นเลยค่ะที่คุณกำลังจะถือใช่
อันนี้เหรอ สีฟ้านะคะสดใสน่ารักมากค่ะราคาลดไปเลยค่ะ 50% เหลือเพียงเท่าไหร่คะ 1,045 บาทค่ะแถมไม่พอ on top ด้วยไหมคะอันนี้อ๋ออันนี้ไม่ร่วมนะคะแต่ก็
ค่ะ
1,045 บาทก็ถือว่าลดเยอะมาก
ค่ะ
งั้นราคาเต็มน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 เนาะโดยคร่าวๆ
ใช่เพราะ 50% ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ 50% นี่เดี๋ยวแอดเปิดให้ดูอ่ะ
หรือใครนะคะที่แบบอาจจะแบบ เอ๊ะ อันไหนราคาลดไม่ลดนะคะ
นี่
ก็สามารถแอดมาถามพวกเราได้นะคะ หรือว่ามาถามหน้าร้านได้เลยพนักงาน่เขายินดีให้บริการน่ารักมากๆค่ะ
ใช ใช่ อุ๊ยมันมีโครงด้วยอะแอดเพิ่งรู้โอเคมากเลยต้องมาลองเหมือนที่แอดบอกจริง
ใช่ เพราะว่าแบบ การที่มีโครงมันดีอย่างหนึ่งเวลาที่แบบ
ๆใช่
กระเป๋าเนี่ยทรงมันจะได้แบบอยู่ทรงไงคุณเวลาวางเวลาถืออะไรเงี้ยทรงมันจะส่วยไม่ย้วยนะคะ
ใช่ ใช ใช่ ใช่ก็สอบถามแอดมาได้นะคะที่ @central_airport ค่ะว่าแบบกี่บาทเหลือไซส์อะไรบ้าง
แล้วรุ่นหนังนะคะที่เราพามาดู ตอนนี้อยู่เนาะมันก็จะมีแบบสีล้วน
ค่ะ
two-tone แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ให้เลือกกันไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ นี่ยังอยู่ที่โซน 50 นะคะ
โทนเข้มๆอันนี้แอดว่าเอาไปโรงเรียนได้
ใช่
นี่สีแบบนี้
ถือไปไหนก็ได้แอดไปคาเฟ่ก็ได้
ใช่ คาเฟ่อ๋อพวกโน้ตบุ๊กเนาะโน้ตบุ๊กใส่
ใช่ค่ะ
อ่ะมาต่อกันเลยนี่ Special Buy Ad ราคาเดียวเลยราคาเดียวเลยใช่ไหมคะตามป้ายถูกไหม
ยังไงคะ ยังไงคะ ค่ะ
อ่ะตรงนี้ก็690 บาทค่ะแอด
ค่ะ อันนี้นะคะ
นี่
ราคาเดียว 690 บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ
แถวที่ 2 อันนี้ราคา 890 ค่ะ อันนี้นะ อันนี้ 890
890 นะคะมี 2สี
ใช่ก็จะเป็นผ้า
โอ้ยไม่ใช่สีแอด มีทั้งหมด 4 สีไปเลยข้างหลังมันมีอีก
สีสีเขาเรียกว่าผ้าอะไรอะอารมณ์แบบ ไนลอน เป็นไนลอนเฮ้ย
ตัวนี้นะคะเป็นไนลอนนะคะ
สวย คือต้องมาจับมาดูเองอะมันโอเคมากเลยเนี่ย เป็นผ้าแบบ
ฟังก์ชันการใช้งานก็ง่าย
ใช่ โอเค
ทรงก็สวยนะคะ
ส่วนด้านบนนะคะจะอยู่ที่ 1,190 บาท ลดอีก 100 ด้วยอันนี้ก็จะเหลือ 1,090 บาท
ร้านค้าแอบกระซิบมา
โอ้
ลดอีก 100 ไปเลย
โอ้ ดีอะดีดีดี
ใครนะคะที่ดูไม่ทันหรือว่าเพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ค่ะ
anello นะคะ เราพามาดูสิน่ค้าลดราคาบอกเลยว่าลดคุ้มมากๆจริงๆนะคะ
ใช ใช่ค่ะ มากันเลยนะคะที่ anello ชั้น 2 ค่ะ หน้าลิฟต์แก้วค่ะ เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ
ค่ะ ไปที่โซนต่อไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวแถวกลางเนี่ย
ค่ะ
เราจะพูดตอนที่ใกล้จะจบแล้วกันเพราะว่ามีสินค้า
ได้เลย
special แบบ
ได้เลยได้เลยค่ะมาโซนตรงนี้ต่อนะคะ
จริงๆเหมือนกัน
ตรงนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ ตรงนี้ลด 30% ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวหนังเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะมาดูราคาก่อนละกัน ตรงนี้ราคา เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย ราคาลด 30% เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,490 บาทนะคะ ไซส์นี้ต้องดูตามไซส์ด้วย
ค่ะ
เหลือ 1,743 บาทค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้า 1,743 บาทนะคะ
นี่ ใช่
ใบก็กำลังพอดี
ใช่ค่ะหมุนให้
มีทั้งหมด 2 รุ่นเหมือนกัน แต่ที่เราให้ดูรุ่นที่อยู่ตรงหน้าเป็นไซส์เล็ก
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ข้างหลังก็จะมีไซส์ใหญ่
ไปที่สีพื้นๆกันมาแล้วนะคะ ใครที่สนใจความ
ค่ะ
cute นะคะ สีน่ารักน่ารัก มาดูกันตรงนี้นะคะ
อุ้ยน่ารัก
มีแบบคาดอกนะคะ แล้วก็เป็นสะพายแบบนี้นะคะ แล้วก็ถือแบบที่แอดกำลังจะถือ
ค่ะ ใช่ นี่เลย น่ารักมาก
ความน่ารักอยู่ตรงไหนรู้ไหมแอดเวลาที่มันอยู่ด้วยกันแบบหลายๆสีอะ
ตรงไหนคะ เราก็ต้องซื้อหลายสีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใบเนี้ยบอกเลยว่าน่ารักจริงๆนี่
แอดถือ ตัวนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ 30% ค่ะ
ใบนี้คือน่ารักมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวรอราคาแป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่ ลด 30% นะคะ เหลือ 973 บาทเท่านั้นค่ะ
ใบนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้า
ใช
973 แอดคะขอรูดซิปดูข้างในได้ไหมคะ
่ ได้เลยแอดนี่
ข้างในเป็นสีมิ้นท์
อุ้ยน่ารักจริง เดี๋ยวนะ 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 เป็นผ้าร่มด้วยเนาะใช่ไหมหรือเปล่า
ค่ะ ไนลอน
ไนลอนหรือผ้าร่ม ไนลอนไนลอนโอเคโอเค
ไนลอนไนลอนไนลอน
โอเค
เราอาจจะคุ้นชินกับผ้าร่ม
ใช่ใช่ โอเค มันรู้สึกแบบกันน้ำได้ไหมคะ ตัวนี้ ละอองน้ำทั่วไปได้ด้วย โอเค
900
ใช่
แล้วมีหลายสีเนาะ
กระเป๋าแบบใบเล็กๆแล้วอันนี้ค่ะ อันนี้ก็ 90% เอ้ย 30% ไหมคะ ขอนี่เลยสีม่วงค่ะแอด
ตรงนี้รู้สึกสีน่ารักจริงๆ
น่ารัก อ๋อสีน่ารักอ่ะ
แอดลองถือใกล้ๆกัน
เดี๋ยวนะ อันไหน
อ่ะแอด
อันไหน ถืออันไหน
เนี่ย
อ๋อ
สีมันแบบ
มันสีพาสเทล
พาสเทลค่ะ สีน่ารัก
cute ๆใช่ ตัวนี้เหลือเท่าไหร่คะ ตัวสีม่วงตัวนี้ เหลือ 1,813 บาทค่ะ นี่เป็นกระเป๋าเป้ อุ๊ย เห็นแล้วแบบอยากซื้อให้แบบหลานให้ลูกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ ซื้อเองก็ได้เนี่ยรุ่นเนี้ยน่ารักเนี่ยแอดต้องมาเอาอีกแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ โอเค
อันเนี้ย
โอเคโอเค
แล้วมีหลายสีเดี๋ยวเราขอตากล้องนะคะมาที่ข้างหลังตากล้องนิดนึงเพราะว่านี่เลยสายแคมป์นี่แล้วก็
ค่ะ อันไหน อันไหน
นี่เรามาที่โซนนี้นะคะ 30% อันนี้
ค่ะ
น่ารักจริงๆตัวเนี้ยคือคนใช้กันเยอะมากๆนะคะสำหรับสายแฟชั่นนี่มินิมอลมินิมอลนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นมาใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ตัวนี้ลด 30% แล้วเหลือเท่าไหร่คะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง เดี๋ยวหาราคาเต็มก่อนเดี๋ยวนะ
มีแท็กให้แบบนี้นะคะมีทั้งหมด2สีนะคะสีเมื่อกี้แอดเอาไปหาราคาอยู่ตรงนี้สีดำ
ใช่ค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,290 บาทค่ะ ลด 30% แล้วเหลือ 903 บาทเท่านั้น ตรงนี้มาใหม่ด้วยค่ะ
เหลือเท่าไหร่นะคะแอด
เหลือ 903 บาทค่ะ ลด 30%
903 บาทนะคะแล้วก็โซนนี้เนี่ยสีเขาจะแบบเป็น mood tone ประมาณนี้เลยนะคะอย่างคาดอ่กก็จะเป็นสีนี้
ใช ใช
สำหรั่บใครที่อยากใส่ของให้เยอะขึ้นก็เป็นคาดอกแบบนี้ก็ได้แล้วก็
ค่ะ
สำหรับเป้นะคะก็จะเป็นด้านซ้ายมือ
อันนั้นน่าสวยอะสีนั่นน่าใช่
เนาะ ก็คือ
เขียวส้มเหลืองอะไรอย่างเงี้ย น่ารัก เอามาสักใบสิ เอามาสักใบ
เอาใบนี้ดีกว่าค่ะ
ได้อะเดี๋ยวแอดขอดูค่ะ อันนี้ก็ลด 30% ใช่ไหมคะ นี่ลด 30%
ก็เอาง่ายๆว่าลดทั้งร้าน
อ่ะเดี๋ยวแอดเปิด เดี๋ยวแอดเปิดของนี้ของใบอื่น
ลดทั้งร้านเนาะ
อุ๊ย อันนี้เขามีโครงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,590 บาทค่ะ ลดเหลือ 1,813 บาทค่ะตัวนี้
เห็นไหมคะ
คุ้มมากเลย
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูตัวต่อไปนะคะเดี๋ยว
ได้เลยค่ะ
ชิ้นต่อๆไปอาจจะให้ไปบวกลบกันเองก่อนเพราะตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตให้พนักงานเขาดูแลลูกค้าสักหน่อยนะคะ
ได้ ได้ค่ะ ได้ แอดเดี๋ยวก่อน ขอโชว์นิดนึง อันนี้สวยจ้ะ อันนี้สวยสีแดงนี่
เห็น texture ชัดไหมคะถ้าไม่ชัดเดี๋ยว่มาดูที่ร้านละกัน
ใช ใช่ค่ะ ที่ร้าน anello ชั้น 2 ค่ะ
ค่ะ
โซนลิฟแก้วค่ะ
อันนี้ก็สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้นะคะเขามีซับในกันกระแทกให้
มาเดี๋ยวแอดเอาออกมาให้เพื่อคุณลูกค้า
คุณนี่ทุ่มเทมากจริงๆ
ได้เลยอะเห็นแอดถืออันนี้มาหลายรอบแล้ว แอด อันนี้แอดต้องซื้ออะเหมือนแอดจะต้องเอาไปอะ
เนาะน่ารัก
เอาไปเที่ยวทะเลอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แถวศรีราชา
ได้ค่ะ
นะคะ
<laughs> ช่วงนี้ฝนตกนะคะเนี่ยอันนี้น่าจะเหมาะด้วย
<laughs> อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะอ่ะไปที่ตัวต่อไปเลยนะคะ
ได้เลยอันไหนคะ อุ๊ยมีกระเป๋าผ้าด้วย
คอลเลกชันโซนเนี้ยตอบโจทย์สายแฟชั่นมากเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าผ้าน่ารักมาก
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าผ้านะคะมี
ใช่
รูดปิดแบบนี้นะคะไม่ต้องกลัวข่องหล่น
ใช ใช่ มีทั้งรุ่นมีแบบรูดกับไม่รูดนะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบยาวนะคะ
ใช่ นี่ เดี๋ยวแอดดูราคาเต็มให้นะ อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะแอด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แอดหาแป๊บนึง แอดหาไม่เจอ
นี่ค่ะ
นะ
ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 1,490 บาท ก็ไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะคะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ โซนนี้อ่ะเหลือ 1,043 บาทค่ะ
ค่ะ
ตรงโซนตรงนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะอ่ะตรงนี้ก็
อันนี้ก็มีทั้งหมด3 สี
30%เหมือนกัน
ค่ะ มีทั้งหมด 3 สีแบบนี้นะคะ
อ่า ใช่
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วบางคนเริ่มกลับมาทำงานกันแล้วนะคะ เราก็จะมาโซนที่แบบว่า
ค่ะ
ออฟฟิศกึ่งกึ่งออฟฟิศนิดนึงโน้ตบุ๊กแล้วก็โซนแบบใส่ของกระจุกกระจิกแบบนี้นะคะ
ค่ะ อุ๊ย อันนั้นคอลเลกชันSwensen's นี่จำได้นี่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 
น่ารักนะ
ตอนนี้ก็ลดเท่าไหร่คะ30 60%
60 เลยนะ
ใช่ คอลเลกชัน Swensen's 60%เดี๋ยวแอดดูราคาให้
แล้วบอกเลยนะคะว่าที่นี่ของก็เยอะมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ
อุ้ย ใช่ ราคาเต็ม 2,490 บาท ลด 60%เหลือ 996 บาท แอด
996 บาทนะคะสำหรับ่
ใช
ราคาลดแล้วนะแอนเนาะ
ใช่ แล้วของตัวคอลเลคชัน Swensen's ก็จะมีแบบนี้ด้วย
ค่ะ
เซตเนี้ยคือลด 60%หมดเลย
อุ้ยอุ้ยดูที่ซิป
น่ารักไหมน่ารักไหมนี่ฟรึสข้างในก็มีรูปไอติมจ้า
ค่ะ
นี่น่ารักมาก
อ่ะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ
ใช่ใช่
อ่ะไปที่โซนต่อไปนะคะสำหรับใครที่มองหากระเป๋านะคะใส่โน้ตบุ๊กก็มาที่ตรงนี้เลยนะคะฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะคะทั้งโน้ตบุ๊กใส่ของต่างๆนานาตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะบางคนก็เริ่มกลับมาทำงานนะคะไม่
ค่ะ ค่ะ
work from home แล้วหรือว่าฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะที่ต้องพกคอมพิวเตอร์ไปทำงานข้างนอกเนี่ยก็สามารถมาดูที่นี่ได้เลยเพราะว่าราคาเขาลดนะคะอยู่ที่ 60% นะคะสำหรับตัวนี้
ใช่แล้วตรงนี้ on top ด้วยไหมคะอ่ะและโซนนี้บอกเลยว่า on top อีก 100 บาท
มีให้เลือกนะคะทั้งแบบกระเป๋ารุ่น
อ่า
standard แบบนี้นะคะที่เราจะเห็นทั่วไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป้อะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะสะพายข้างแล้วก็ใบใหญ่ๆนะคะ
อันไหนคะเดี๋ยวยกให้
อันนี้นึกถึงสมัยตอนเรียนแบบ
อ่า
drawing อะ
โอ้แอดเรนดออิ่งมา
จะแบบ ใช่ ใบข้างหลังอะก็จะมีให้เลือกประมาณนี้นะคะหลายรุ่นก็มาดูเอาที่ถูกใจ
อ่า ค่ะ ใช่ เดี๋ยวขอหมุนกระกล้องหมุนไปทางนู้นแล้วมากลับมานี้หน่อย
อะ เลือกเอาที่ถูกใจ
ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
เท่าที่มาดูวันนี้รู้สึกว่า material ของตัวกระเป๋าอะมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบหนังอะ หนังแล้วมันจะอารมณ์เหมือนแบบ
ไม่ 60%ใช่ไหมอันนี้ อ๋อ50
บอกไม่ถูกอะมันเป็นหนังกึ่งไนล่อนกึ่งอะไรไม่รู้แต่มันสวยมากนะคะ detail จริงๆค่ะ
ใช่ ตรงนี้ก็ลด 50%นะคะ อย่างใบใหญ่เมื่อกี้ที่แอดจับอะลดเหลือ 1,645 ค่ะใบนี้
ตัวนี้ 1,645
แล้วก็ on top อีก 100 ค่ะ
1,500
ใช่ โอ้ยคุ้ม
อันนี้นะคะ detail อะมาดูกันค่ะดู
ค่ะ
detail ตรงซิปนะคะเขาทำออกมาเป็นแบบนี้
ไหนคะแอด
จะไม่เห็นซิปแล้วอันนี้รู้สึกว่ามันเรียบหรูแล้วมันเท่อะ
อ๋อ เป็นแบบซิปเขาเรียกว่าอะไรนะซิปกลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วคือแบบดีไซน์มันเรียบอะ
ค่ะ
แล้วถ้า ถ้าลูกค้ามาดูที่ร้านจริงๆจะรู้สึกเลยว่ารุ่นเนี้ยสวยสวยมากๆนะคะมัน่
ค่ะ ใช
บอกไม่ถูกถึงผิวสัมผัสเนาะต้องมาจับเอาเองแล้วมีให้เลือกคือสีแดงยังแบบคุณดูดีดูแบบดูดีมากนะคะมีให้เลือก
ใช่ ใช่ สวยสวย
1 2 3 4 สี 5 สีกันไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถามราคาถามไซส์กันมาได้ค่ะ ที่ Line Official Account ค่ะ
ค่ะ
@central_airport ค่ะ
แอร์พอร์ตหรือว่าสแกนที่จอเราตอนนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่
ดูต่อเลยค่ะ
มาดูหลายๆรุ่นมีทั้งหนังไนล่อนหนังกึ่งไนล่อนแคนวาสคือหลายอย่างมากเราคือเอาจริงๆนะมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ตรงนี้ก็เป็นคาดอกนะคะ
อุ๊ย แอบเห็นกระเป๋าดูผู้หญิงตรงนี้
อันนี้ดูแปลกตานะ
อุ๊ย อันอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นนะ เพิ่งเคยเห็นจาก anello เหมือนกัน
ตัวนี้นะคะมีกี่สีคะแอด2สี
อ่า มีสองสีเดี๋ยวนะ
แอดขอสีดำมาเทียบหน่อย
ได้ได้ได้
มีสีดำอันนี้ไม่ได้ถืออย่างเดียวนะคะแอบ
อ่า ค่ะ
แวบๆเห็นข้างในว่าเขามีสายสะพายให้ด้วย
อืมใช่ใช่ ตัวนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โห
60%ค่ะลดแล้วเหลือ 916 บาทต่อใบค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะเป็นหนั่งนะคะด้านในเดี๋ยวให้ดู
ใช ใช่ เป็นหนัง
เนี่ยมันเป็นหนังจริงๆอ่ะ
นิ่มด้วย อ่า
แล้วก็เหลือแค่900นะคะทั้งถือก็ได้สะพายก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่ขอบสวยๆแบบนี้สวยเนาะ
อ่า ใช่
อันนี้ไม่รู้ว่าดีเทลคุณลูกค้าจะเห็นชัดมากแค่ไหนแต่บอกเลยว่าน่ารัก
บอกอะว่าต้องมาแวะที่อเนโลเลย
แล้วสินค้าบางตัวนะบอกเลยว่าเขาอ่ะมีเฉพาะที่โชว์นะไม่มีสต็อ่กแล้ว
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
หลังจากไลฟ์วันนี้เราจะเตือนตลอดว่าคุณต้องรีบมาดูเพราะไม่งั้นบางคนเนี่ยเคย
ค่ะ
inbox เข้ามาหาเราว่าโอ๊ยพอดีตอนนั้นไปไม่ทันนะคะหมดแล้ว
อ่า
เราแจ้งไปไว้แล้วนะคะว่า
ใช่ใช่
ให้รีบมาดูเนาะ
ใช่ บอกก่อนนะคะว่าสินค้าลด 30-70%เนี่ย
ค่ะ
เรามีสินค้าคือขายไปนะคะ ก็คือมีแค่ไซส์กับเขาเรียกว่าไงนะ
ค่ะ
มีคือมีตามเขาเรียกว่าอะไรนะมี
มีตามมีเฉพาะที่โชว์เหรอ
ไม่ใช่เหมือนกับว่ามีในสต็อกถ้าหมดก็คือหมด มีจำนวนจำกัดจะเรียกว่าไงดีเออเออ
อ๋อจำนวนจำกัดจำนวนจำกัด
<laughs> แอดมืนประมาณนี้ค่ะ ก็เลยบอกจะบอกเหมือนที่แอดบอกแล้วว่าให้รีบมา
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้
ก็เป็นน่ารักน่ารักนะคะ
ลด 70% ใช่
ก็อย่างที่บอกนะคะบางคนเริ่มจะเปิดเทอมแล้วนะคะสำหรับมหาลัยนี่ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือยัง
ค่ะ อืมแล้วเหมือนจะแล้วแต่มหาลัยใช
แต่ก็ซื้อเก็บไว้เถอะเหมือนที่เราบ่อกนะคะอะไรยังเปิดหรือไม่เปิดอะช่วง่นี้เป็นช่วงที่สินค้าลดราคาเยอะ
ใช ใช
ยังไงก็ต้องรีบมาซื้อตุนไว้
่ ใช
คือต่อนนี้นะคะแอดอีกคนอาจจะเงียบไปเพราะเขากำลังลองกระเป๋าอยู่เนาะอะระหว่างนี้เราก็มาดูเดี๋ยวขอตากล้องมาทางซ้ายมือหน่อยค่ะอะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นกระจุกกระจิกที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาดูตรงกลางลด 50% นะคะมีอะไรบ้างอะ
ใช่ ใช่
ปล่อยให้แอดอีกคนเขาลองกระเป๋าไปก่อนนะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะยกไปให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละ
เป็นใบเล็กๆถือน่ารักน่ารักดีเทลประมาณนี้นะคะ
อ่า อันนี้ขอนิดหน่อยชอบสีมากมีสามสี
อันเนี้ยเหมาะกับ
อ่ะ
summer จริงๆคุณ อันเนี้ยต้องพกไปทะเล
ใช่มี3 สี ใช่ใช่ใส่เสื้อผ้าเยอะๆนี่
เท่าไหร่คะแอดขอดูราคาให้หน่อย
เดี๋ยวนะ ตัวนี้ลดเหลือเอาราคาลดเลยละกัน 50% นะคะเดี๋ยวนะราคาเต็มอยู่ที่ 2,290 บาทเหลือใบละ 1,145 บาทค่ะ
ใครที่ช่วง summer ที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหน เพราะว่าติดโควิด
ใช่
นี่ถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะเฉิดฉายกับเรื่องแฟชั่น
ใช่ค่ะ
มารุ่นนี้เลยค่ะ มีทั้งหมด
อ่า
3 สีที่แอดบอกอะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น ลายต่างๆเนาะสีต่างๆที่ให้เลือกก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ลด 70% ด้วย
ค่ะ ก็มาดูกันได้ที่ตรงไหนคะแอดเราอยู่ชั้นไหน
ใช่ค่ะชั้น2ค่ะอยู่ตรงโซนลิฟต์แก้วเลยใกล้ๆนี่เลยค่ะ
ค่ะ และ
เดินมาลิฟต์แก้วเดินตรงมา
ก็ขอย้ำอีกครั้งว่ามาที่เราเนาะต้องใส่แมสนะคะ
ใช่
ไม่ใส่เข้าไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่แล้ว
ล้างมือบ่อยๆนะคะ เรามีจุดแอลกอฮอล์บริการนะคะ แล้วก็
ค่ะ
รบกวนเว้นระยะห่างนะคะ ร้านค้าอะไรเราก็เปิดให้นั่งทานได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะค่ะก็แอดฝากด้วยนะคะใครอยากจะถามไซส์ถามสีว่ามีหรือเปล่าราคาเท่าไหร่ลดกี่บาทนะคะก็ทักมากันได้ค่ะที่
ค่ะ
Line Official Account ค่ะ @central_airport ค่ะหรือจะมาแวะช็อปที่หน้าร้านได้เลยค่ะที่ anello ชั้น2 ค่ะ
ค่ะ ก็เวลาเปิดปิดก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ หรือว่า
ใช่ค่ะ
ต้นคลิปนี้แอดได้บอกไปหรือยัง
อ่ะต้นคลิปยัง
ต้นไลน์นี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเปิดปิดนะคะ สามารถดูที่หน้าเพจหรือแอดจะแจ้งลูกค้าสักหน่อยไหม
นะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนถามมาเยอะนะคะ ว่าศูนย์การค้าเราเปิดปิดกี่โมง
ใช่ช่วงนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะคะเวลาเปิดปิดเรามีการเปลี่ยนแปลงบ่อยก็วันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะเปิดตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
11 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
ค่ะ
วันศุกร์ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม
ค่ะ
วันเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
ค่ะ
และวันอาทิตย์ค่ะ 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะแอร์
ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ วันนี้นะคะเราสองคนพามาดูสินค้าลดสูงสุด 70% จนจุใจและถ้าไม่จุใจก็ไปย้อนดู
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยอยากให้เราไปร้านไหนนะคะ แจ้งมาได้เลย วันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ